ไม่เสียเวลาวันนี้ไม่เริ่มตรุษจีนเพราะผมจะไปเริ่มที่ท่านผู้ชมหลายท่านถามเข้ามาตกลงเป็นยังไงล่าสุด เนอร์เซอรี่ที่หนองจอกครับท่านผู้ชมครับ หลังจากมีการร้องเรียนเข้ามาและเรานำเสนอไปเมื่อวานนี้น่าตระหนกตกใจ เด็กอายุแค่ขวบกับ11 เดือน พ่อกับแม่เอาไปจ้างเนอร์เซอรี่แห่งหนึ่งย่านหนองจอกเลี้ยง ขวบ11 เดือนชื่อน้องกุล และปรากฏว่าก่อนที่จะไปฝากเลี้ยงวันแรก ปีที่แล้วปลายปีไปดูสถานที่สำรวจตรวจสอบถามคำยืนยันมีวงจรปิด เนื่องจากใกล้บ้าน ท่านผู้ชมฮะสุดท้าย เอาไปฝากเลี้ยงเป็นวันแรกเท่านั้นเอง จู่ๆโทรศัพท์มาบอกคุณแม่ว่าเด็ก เอาผ้าซึ่งติดตัวมาตั้งแต่เกิดเนี่ยอุดจมูกตัวเองจนเสียชีวิต คือตอนที่โทรมาอยู่ที่โรงพยาบาลไม่ใช่เสียชีวิตผมกราบขออภัยณขณะนี้คุณหมอใช้คำพูดกับคุณแม่ว่าโอกาสรอดเป็น 0% ท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
เด็กไม่ได้สติ และสุดท้าย นำส่งโรงพยาบาล คุณหมอใน ICU บอกว่าโอกาสรอด 0% แม่กลับมาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นขอดูวงจรปิดปรากฏว่าดูไม่ได้ และคำให้การดูจะไม่ตรงกันท่านผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้บอกไปแล้วว่ามีพิรุธตรงไหน วันนี้เราตามกันต่อ เมื่อวานนี้นักข่าววัชราตาคำไปเจอครูแอนซึ่งเป็นเจ้าของเนอร์เซอรี่ ตำรวจเรียกมาให้ปากคำนะครับท่านผู้ชมครับ ครูแอนบอกกับทีมข่าววัชราตาคำว่าเปิดมา7 ปี มีครูผู้เลี้ยงรวมทั้งครูแอนเนี่ย3 คน วันเกิดเหตุมีเด็ก20 คน มีครูพี่เลี้ยง2 คนช่วยกันดูแลเพราะอีกคนหนึ่งเนี่ยลา ครูพี่เลี้ยงจะแบ่งงานกันทำกับเด็กเราต้องนึกต่อนะครับท่านผู้ชมว่ามีคนอยู่แค่นี้แล้วเด็ก20 คน เคสของน้องกุล ครูแอนอ้างว่าช่วงเช้าวันเกิดเหตุ ผู้ปกครองเอามาฝากเลี้ยง จากนั้นช่วงเที่ยงทานข้าวเสร็จน้องเริ่มงอแง ขณะนั้น เที่ยงครึ่งเด็กคนอื่นหลับหมดแล้วนี่ครูแอนอ้างอย่างนั้นนะฮะ เหลือน้องกุลยังร้องอยู่ข้างนอกก็แน่นอนเข้ามาวันแรก ครูแอนบอกนะครับว่าน้องร้องอยู่ข้างนอกไม่ยอมเข้าห้องนอน จะเดินตามครูหนิงซึ่งเป็นครูพี่เลี้ยงอีกคนในวันเกิดเหตุ พอครูหนิงจะไปพักน้องก็ร้องไห้ ครูแอนเจ้าของนัสเซอรี่ก็เลยเข้ามาดูเอง เข้ามารับดูแลต่อจากครูหนิง น้องก็ยังร้องไม่หยุดถือผ้าห่มติดตัวแล้วเดินลากน้องไม่ยอมเข้าห้อง ครูแอนให้การว่าอุ้มน้องกุลเข้าห้องนอนพร้อมกับผ้าห่มติดตัวของน้อง แต่ยิ่งจับตัวก็ยิ่งร้องเสียงดัง พอน้องกุลเข้าไปตรงที่นอน ครูแอนอ้างว่าตนก็กอดแต่ไม่ได้กอดแน่น แล้วจับตัวเด็กเนี่ยเอนลงนอน น้องกุลจะกอดผ้าไว้ตลอด ตนให้น้องนอนลักษณะนอนคว่ำ แต่ตะแคงหัว
ค่ะ
ท่านผู้ชมนึกออกใช่ไหม ครูแอนบอกจากนั้นใช้มือลูบหลังน้องจนหยุดร้องไห้ ตอนนั้นยืนยันว่าไม่มีอารมณ์โกรธอะไรกับเด็กก็แน่นอนตอนแรกเด็กจะร้องไห้ตลอดไม่ยอมเข้าจนต้องอุ้มล็อกเข้ามาในห้องเนี่ยนะฮะ ไม่ได้โกรธแค่ต้องการเอาน้องนอนและนั่งลูบหลังเท่านั้นเอง พอเห็นน้องนอนหลับก็ลุกไปทำงานต่อตอน บ่ายโมง 15 นาที แล้วออกไปทานข้าวหลังเนอร์เซอรี่ บ่ายโมง 50 นาทีกลับเข้ามาในห้องเปิดไฟเด็กทุกคนจะตื่น จะเหลือเฉพาะเด็กที่นอนขี้เซาไม่ยอมตื่นก็จะต้องเดินปลุก พอมาถึงน้องกุลน้องไม่รู้สึกตัว ตัวไม่เขียวแต่อุ่นๆเรียก 2-3 ครั้งไม่ขยับตัว พอจับพลิกตัวเห็นน้องปากสีคล้ำออกม่วงๆก็รีบปั๊มหัวใจ แล้วอุ้มน้องวิ่งไปหาครูหนิงหลังเนอร์เซอรี่ แล้วส่งโรงพยาบาลเร็วที่สุด ครูแอนตอบคำถามว่ากล้องวงจรปิดมันเกิดอะไรขึ้น แม่เขาบอกว่าเขามาดูยืนยันเขาว่าได้
ค่ะ
ถึงเวลา ตอนที่เขา มาส่งลูกช่วงแรกส่งไปก็ยังส่งคลิปน้องไปให้เขาดู แล้วจากนั้นติดต่อไม่ได้ แล้วกลายเป็นว่าแม่ของเด็ก ท่านผู้ชมฮะ ได้มีการรับสายโทรศัพท์กระทั่งรู้ว่าหมดสติไปแล้วไปโรงพยาบาลแล้ว ครูแอนบอกว่ากล้องวงจรปิดใช้ไม่ได้เพราะไม่มีอินเทอร์เน็ต ถูกตัดเน็ต ไม่ได้ใช้งาน แล้วก็ถอดปลั๊กออกนานแล้ว นานขนาดไหนจำไม่ได้เพราะช่วงโควิดระบาด โดนปิดเนอร์เซอรี่หลายรอบ อะไรที่โดนตัดก็ยังไม่เข้าที่ พอได้รับอนุญาตให้เปิดก็ยังไม่เข้าที่เพราะความไม่พร้อมเราโดนปิดมานาน ครูแอนยอมรับว่าประมาทที่ลุกจากเด็กแล้วไม่ได้กลับไปดูอีกครั้ง โดยประสบการณ์ถ้าเด็กร้องไห้แล้วนอนหลับแบบนี้ยังไงต้องหลับแน่ๆ พอเขาตื่นนอนมาก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจะอารมณ์ดี ยืนยันว่าไปเยี่ยมน้องกับคุณแม่บอกกับคุณแม่ทุกวันที่หน้าห้องฉุกเฉินว่าครูเสียใจ ไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนี้ ไม่แก้ตัวยอมรับว่าประมาทจริงๆ
พาไปนั่งที่นอนของเขาอะค่ะ
ครับ
ไปนั่งก็นั่งกับเขาแล้วก็กอดเขาคืออุ้มเขามาแบบเนี้ยเด็กหันหน้าออกตัว
ตัวเองก็กอดเข้าข้างหลังงี้
ใช่ใช่ค่ะกอดแน่นเลยไม่ค่ะก็คือแค่ลักษณะอุ้มเด็กอะผ้าห่มไม่ได้ห่อตัวน้องผ้าห่มคือน้องอะถือลากแล้วก็ครูก็จับคือผ้าที่มัน จับขึ้นมาม้วนขึ้นมาแล้วก็ให้เขากอดไว้ก็
ม้วนขึ้นมา เข้าไปนอนท่าไหน
ไปนั่งก็จับเอนตัวลงนอนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาหมอน
ซุกอยู่กับหมอนหรือซุกอยู่กับผ้า
ไม่ใช่ค่ะหนูเอาหมอนรองให้น้องอะหนุนหัวให้น้องอะเอนคือจะเป็นลักษณะคือกอดผ้าแล้วก็คว่ำลงไปอย่างเงี้ยเขาก็แบบอยู่อย่างเงี้ยคือร้องแล้วก็มุดอยู่กับผ้าอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์การจัดการตรงนั้นมันไม่ได้มีคือโกรธหรือว่า อะไรกับเด็กอะค่ะคือต้องการแค่เอาน้องนอนแล้วก็นั่งลูบหลังเขาแค่นั้นเองแต่ว่าน้องร้องเยอะตัวน้องก็เป็นเด็กปกตินิ่มๆเนี่ยค่ะเพราะว่าจับแล้วก็เขย่าเขย่าน้องแล้วก็ปลุกเขา
ตัวปากอะไรเขียว
ตัวไม่เขียว ตัวไม่เขียวค่ะพอเรียกเขาสัก 2-3 ครั้งแล้วเขาก็ไม่ขยับตัวก็เลยแบบจับเขาพลิกพอจับเขาพลิกแล้วถึงเห็นว่าหน้าปากเขาอะเริ่มแบบเป็นสีคล้ำออกม่วงๆตอนแรกก็ปั๊มหัวใจให้เขาก่อนแต่คิดว่าน่าจะส่งหมอให้เร็วที่สุดไม่มีหรอกค่ะเพราะว่าขณะที่เราทำงานกับเด็กไม่มีใครมานั่งถ่ายภาพให้เราหรอก
แต่กล้องนี่
ไม่มีค่ะมันคือกล้องมันไม่ได้ใช้งานนะคะ มันไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไม่ได้ใช้งานก็เลยถอดออกนานแล้วค่ะนานแค่ไหนจำไม่ได้เหมือนกันค่ะถือว่าถ้าถือว่าประมาทอะประมาทยอมรับค่ะเพราะว่าลุกมาจากเขาเราไม่ได้กลับเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าโดยประสบการณ์แล้วอะคือเด็กถ้าร้องไห้แล้วนอนหลับแบบนี้คือเขาหลับแน่ๆยังไงเขาก็หลับทุกอย่างก็คือ ไม่แก้ตัวแล้วก็ยอมรับว่าประมาทเองจริงๆ
ท่านผู้ชมฮะ ครูเพียงลี่อีกคนหนึ่งครูหนิงที่อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งตอนแรกน้องจะเดินตามไม่ยอมนอน
ค่ะ
จนกระทั่งครูแอนต้องมารับช่วงใช่ไหม
ใช่ค่ะครูหนิงเนี่ยวันนี้ให้สัมภาษณ์น้ำตาคลอเลยนะคะบอกว่าครูแอนอุ้มน้องกุลวิ่งมาหาตนที่ด้านหลังเนอร์เซอรี่
หลังเกิดเหตุ
หลังเกิดเหตุแล้วก็บอกว่าน้องนอนไม่ตื่นครูหนิงก็ยังบอกว่ารีบพาไปโรงพยาบาลเลยตอนนั้นตัวน้องนิ่มๆเป็นปกติยังอุ่นๆแต่ว่าปากเขียวละ ตอนนั้นยอมรับว่าตกใจแต่มีสติรู้ว่าจะต้องนำน้องส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดต้องรักษาชีวิตคนให้เร็วที่สุดคิดอยู่แค่นั้นแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่ดีๆน้องเป็นแบบนั้นเราเลี้ยงเด็กมาเท่าไหร่แล้วไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้นี่คือครั้งแรกในชีวิต
เสียใจไม่อยากจะให้เกิดขึ้น เราเลี้ยงลูกเขาแล้วมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น ก็อยากจะขอโทษว่าเสียใจจริงๆจากใจจริง
ครูแอน วิ่งอุ้มน้องออกมา บอกว่าน้องนอนไม่ตื่นก็เลยบอกว่าอ๋อถ้างั้นก็ส่งโรงพยาบาลค่ะตัวน้องก็นิ่มปกติค่ะแต่แค่ปากเขียวเราก็ได้จับมือน้องตัวก็ยังอุ่น ตัวก็อุ่นๆตัวก็นิ่ม
ยังหายใจอยู่ไหม
ๆอันนั้นเราไม่ได้ทันได้ดูนั้นเราตกใจ
อืม
แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราก็มีสติว่าจะต้องเอาน้องให้มาถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเพื่อยังไงก็จะต้องรักษาชีวิตคนไว้ให้เร็วที่สุดค่ะไม่คิดอยู่แค่นั้น
ตกใจเพราะอะไร
เพราะว่าเอาอยู่ดีๆทำไมน้องเป็นแบบนี้ ใช่ป่ะเราก็เลี้ยงเด็กมาเท่าไหร่แล้ว เราไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้นี่ครั้งแรกในชีวิตของเรา ทั้งสองคนค่ะ เสียใจบอกตรงๆเสียใจค่ะ เรา ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นเรานึกถึงว่า เขาเสียใจเราก็เสียใจที่เราเลี้ยงลูกเขาแล้วมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น เราจะขอโทษเสียใจด้วยเสียใจจริงๆจากใจ จริงๆก็ต้องดูแลมากขึ้นเราก็ต้องดูในสิ่งที่เราพลาดไปค่ะ
แต่ก็ยอมรับว่าครั้งเนี้ยประมาทกันจริงๆ
ค่ะ เราอยู่ของเราอย่างนี้มาคือมันไม่มีอะไรเราก็อาจจะย่ามใจประมาณนี้
อืม
ท่านผู้ชม ถ้าดูเรื่องเล่าเช้านี้เมื่อวาน ตรงไหนอะ ผ้าที่ติดตัวอุดจมูกเองอะ
ค่ะ
อ้าวไม่มีเห็นเหตุการณ์นี้เนี่ย ที่ไปบอกกับพ่อแม่เขาอะ
คุณครับ ยิ้มหวานให้หนิงก่อนเร็ว
เนี่ยเด็กรู้ภาษาแล้วครับท่านผู้ชมฮะ ขณะเดียวกัน พื้นที่สถานรับเลี้ยงเป็นยังไงสภาพอะ
ทีมข่าวลงไปดูนะคะ อยู่ในซอย KC ที่ถนนมิตรไมตรีหนองจอก
ครับยิ้ม
เมื่อวานนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์ก็ปิดค่ะ ไม่มีใครอยู่ แต่สังเกตการดูนะคะ ก็พบว่าสถานรับเลี้ยงเด็กแห่งนี้ใช้พื้นที่ร่วมกับสโมสรของหมู่บ้าน เป็นอาคาร2ชั้น มีการติดป้ายกฎระเบียบต่างๆ ภายในสถานที่รับเลี้ยงเด็ก แล้วก็สังเกตเห็นว่าจะมีอุปกรณ์ของเล่นสำหรับเด็กเล็กด้วยค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยพ่อกับแม่ใจจะสลายตอนนี้ลูกอยู่ใน ICU แล้วคุณหมอบอกโอกาสรอดน้อยหรืออาจจะไม่มี
0%
คุณพัชราคุณแม่และคุณพ่อธีรศักดิ์ ท่านร้องเรียน แล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงๆเพราะผมเข้าใจ วันแรกที่ลูกจะต้องห่างจากอกพ่ออกแม่เนี่ยตูนเป็นแม่คนจะรู้นะยังไม่ถึงเวลาใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนจะไปสถานรับเลี้ยงหรือจะไปโรงเรียนวันแรก จะเป็นวันสำคัญที่สุด พ่อกับแม่เนี่ยเขาจะต้องดูแลเอาใจใส่ วันที่ต้องห่างจากแม่ตอนนั้นเนี่ย ผมนึกภาพออก และก็ต้องบอกว่าจะส่งข้อมูลไประยะ แล้วกลายเป็นว่าวันแรก กลายเป็นแบบนี้
คุณครับ ยิ้มหวานให้หนิงก่อนเร็ว
แล้วก็ไปบอกกับแม่ว่าผ้าที่ติดตัวเขาตั้งแต่เกิดที่เขาติดตัวเลยไปอุดจมูกเนี่ย พ่อเขาก็ไม่เชื่อเพราะผ้ามันก็บางแล้วเขาก็อยู่กับเขามาตั้งแต่เกิด ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้พ่อกับแม่ซึ่งเขาให้ปากคำกับตำรวจหนองจอกเพิ่มหลังจากตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับครูแอนคนนี้
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสนะคะ เมื่อวานคุณพ่อคุณแม่ไปเจอตำรวจก็คือ อย่างคุณแม่เนี่ยให้ปากคำกับตำรวจ
ร้องไห้
ร้องไห้ไปให้ปากคำไปอยู่ตลอดเวลาคุณแม่ยังเสียใจยังรับไม่ได้อะค่ะ ตอนนี้ตัวอาการของน้องกุลนะคะ ก็ยังรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU โรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานี เมื่อวานนี้คุณหมอเรียกคุณพ่อคุณแม่ไปคุย แล้วบอกให้ทำใจค่ะ บอกว่าน้องไม่ตอบสนองแล้ว แต่ว่าทางคุณแม่ก็ขอให้คุณหมอช่วยประคองด้วยการใส่เครื่องช่วยหายใจให้ถึงที่สุด เพราะว่าแม่ยังทำใจไม่ได้ แม่รู้สึกว่ามันเร็วไป ถ้าจะยุติการรักษา ขอใช้ช่วงเวลานี้อยู่กับลูก ถึงแม้จะรู้ว่าลูกมีโอกาสรอด 0% คุณแม่ก็ได้แต่กระซิบบอกลูกว่าแม่ขอโทษ ขอให้หนูสู้เท่าที่หนูไหว แล้วคุณแม่ก็เอาผ้าห่มสีชมพูที่น้องนอนกอด ผืนที่ครูแอนอ้างอะค่ะ ว่าผืนนี้แหละไปปิดหน้าปิดจมูกน้องจนเกิดเหตุการณ์ เอามาให้ตำรวจดูด้วยนะคะ คุณแม่ก็บอกว่าไม่คิดเลยว่าการที่ไปส่งลูกไปเนอร์เซอรี่วันแรกจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ น้องกำลังน่ารัก แล้วที่สำคัญลูกคนนี้กว่าจะมีได้ คุณแม่บอกต้องใช้เวลาถึง2 ปี ใช้ความพยายามกว่าจะมีลูกได้ทำไมต้องมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ สิ่งที่ติดใจมากก็คือถ้าเนอร์เซอรี่บอกว่าไม่มีกล้องวงจรปิดตั้งแต่แรก คุณแม่บอกไม่มีทางเอาลูกไปฝากเลี้ยงแน่ๆ
หลังเกิดเหตุแม่บอกกับครูแอนว่าจะขอดูกล้อง ครั้งแรกบอกว่าได้ค่ะ
อืม
ต่อมาบอกกับตนว่ากล้องพังไม่ได้จ่ายค่าเน็ตแล้วก็ถอดปลั๊กออก คุณแม่บอกมันไม่แฟร์สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ ก่อนจะเอาลูกไปฝากเลี้ยงไปถามมาแล้ว 2-3 รอบด้วยตัวเอง เอาไปทดลองฝากเลี้ยง เนอร์เซอรี่บอกว่าระเบียบต่างๆเป็นยังไงยืนยันมีกล้องวงจรปิดจึงตัดสินใจเอาลูกมาฝากเลี้ยง ถ้าบอกว่าไม่มีวงจรปิดหรือรู้ไม่มีทางเป็นอันขาด และประเด็นที่ครูแอนอ้างว่าผ้าปิดจมูกและหน้าทำให้น้องหยุดหายใจ ถ้ามีกล้องวงจรปิดตนก็จะได้เห็นเป็นไปตามกระบวนการพร้อมจะให้ความเป็นธรรม ติดใจที่บอกว่าเอาผ้าปิดจมูกแต่ไม่มีกล้องวงจรปิดให้ดูแล้วจะเชื่อได้ยังไงว่าจริง
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น ขอวงจรปิด ทำไมช่วงนั้นปล่อยปละละเลย เนอร์เซอรี่บอกกับคุณแม่ว่าให้น้องนอนคว่ำหน้าลักษณะตะแคงหัว
ค่ะ
บางครั้งก็บอกเอาผ้าคลุมโปง บางครั้งบอกเอาผ้าปิดจมูกพูดไม่ตรงสักครั้ง ต้องการความชัดเจน ถ้ารู้ว่าไม่มีวงจรปิดอย่างที่บอกไม่มีวันจะไปฝาก วันเกิดเหตุหลังเกิดเรื่องน้องส่งโรงพยาบาลครูแอนเนอร์เซอรี่ก็หายไปทั้งวัน และจนถึงเมื่อวานตอนที่มาโรงพักก็ยังไม่ได้รับการติดต่อชี้แจงใดๆชีวิตคนมันแลกไม่ได้มีลูกคนเดียวและกว่าจะมีมันไม่ใช่ง่าย
ตอนนี้เปอร์เซ็นต์หมอก็คือไม่มีค่ะเมื่อเช้าหมอก็เรียกคุยค่ะแต่เราก็บอกว่า ให้ประคองให้ก่อน เหมือนให้ช่วยก่อนเรายังทำใจไม่ได้มันเร็วไปอะค่ะ ถ้าจะให้ยุติการรักษา แล้วหนูไม่คิดว่าการไปส่งลูกหนูวันแรกจากที่หนูพยายามประคองมามันจะต้องมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ แล้วลูกคนนี้ก่อนหนูจะมีได้อะหนูต้องใช้เวลา2 ปี มันต้องมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับหนูอะมันแย่มากๆอะถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีกล้องวงจรปิดตั้งแต่แรก หนูไม่มีทางเอาลูกหนูไปแน่แต่ทีเนี้ยคือพอมันมาเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยหนูก็ยังคุยกับเขาเลยว่าครูแอนถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยหนูจะต้องขอดูกล้องพี่แอนหน่อยนะเขาก็บอกว่าได้ค่ะแม่แพ้เขาก็ยังบอกอย่างนี้นะคะพอกลับไปกลับมาเขาบอกว่ากล้องพังกล้องพังเดี๋ยวไม่ได้จ่ายค่าเน็ตไม่ได้จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตแล้วก็ถอดสายออกหนูว่ามันไม่แฟร์สำหรับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ค่ะอยากให้เคสของหนูเป็นเคสศึกษาสำหรับพ่อแม่คนอื่นอยากให้เนสซอรี่อะค่ะรับผิดชอบในส่วนเนสซอรี่ทั่วไปอะคุณอย่าปิดบังความจริงถ้ากล้องมันใช้ไม่ได้หรือมันไม่มีตั้งแต่แรกคุณควรบอกเขาตั้งแต่แรกไม่ใช่คุณมาบอกว่าณวันที่เราไปกล้องใช้ได้แต่พอมันเกิดเรื่องอย่างเงี้ยคุณบอกว่ากล้องมันใช้ไม่ได้แล้วเด็กนอนตายอยู่กี่นาทีอ่ะคุณไม่ดูอ่ะนึกออกไหมคะมันไม่โอเคสำหรับผู้ปกครองอยู่แล้วค่ะอยากให้เนสซอรี่รับผิดชอบในส่วนนี้อะค่ะ
คุณแม่มีความหวังครับอยากจะบอกอย่างนั้น คือคุณแม่ก็ยังโพสต์ภาพของน้องกุลนะ แล้วก็ระบุข้อความเนี่ยตูน
ถ้าพรที่แม่จะขอได้ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับหนูนะลูกน้องกุล
คุณพ่อธีรศักดิ์ระวังให้ปากคำได้แต่นั่งกอดผ้าห่มสีชมพูผืนโปรดของน้องกุล
ผืนนี้ค่ะ
แล้วเปิดกระเป๋าใส่เสื้อผ้าในกระเป๋ามีกางเกงที่ใส่ในวันเกิดเหตุ
แล้วก็มีกระเป๋าใบเล็กๆที่น้องใช้เวลาไปเนอร์เซอรี่ด้านในก็มีผ้าขนหนูที่น้องเอาไว้ใช้เช็ดหน้าคือพอคุณพ่อเปิดออกมาดูแล้วเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังคุณพ่อก็ร้องไห้อีก
และผ้าผืนนี้แหละใช่ไหมคุณพ่อบอกนี่เป็นผืนโปรดไปที่ไหนเอาไปด้วยติดผ้าผืนนี้มากตามประสาเด็ก
ค่ะ
พ่อคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่น้องกุลจะเอาผ้ามาปิดหน้าทำให้หยุดหายใจ เพราะใช้มาตั้งแต่เกิด แล้วเด็กอายุเกือบ2 ขวบเนี่ยมันต้องช่วยตัวเองได้
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นที่บอกว่าอ้างว่าผ้าปิดหน้าเนี่ยก็ให้นักข่าววัชราดูว่าเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่อยากเรียกร้องอะไรเพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ขึ้น ไม่อยากพูดอะไรมาก ผมเห็นลูกหน้าเขียวแล้วทำอะไรไม่ถูก ไม่เคยคิดจริงๆว่าจะมาเกิดกับลูกของเรา
ผมทำอะไรไม่ถูกเลยอย่างเดียวเลย ผมเห็นลูกผมขาเขียวหน้าเขียว แล้วทำการ CPR ขึ้นมาเนี่ย คือผมทำใจอะไรไม่ได้เลยมันเจอตัวจริงมันทำอะไรไม่ถูกเลยไม่เหมือน
อืม
มันเหมือนที่เราดู ที่เราเห็นอะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นกับตัวจริงมันช็อกเลยอะครับผม มันแย่ไปหมดเลยครับผม ผมจะเชื่อผมจะเชื่อได้ไงลูกผมเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดแล้วผ้าผืนนี้ก็อยู่ตั้งแต่เล็กมันไม่มีไม่งั้นมันก็ต้องปิดหน้าลูกผมก่อนหน้าที่จะมาเกิดเหตุการณ์เมื่อวานซืนเนี่ยครับมันเป็นไปไม่ได้เลยครับมัน
ตรงนี้เราอยากเรียกร้องเนอร์เซอรี่ยังไงบ้างฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ผมไม่อยากให้มันเกิดเรื่องอย่างนี้มากกว่าผมไม่อยากเรียกร้องอะไรผมไม่อยากให้ลูกผมเป็นอย่างนี้ ผมไม่อยากพูดอะไรมากเลย ผมรักลูกผมมากเลย ผมว่าไอ้อย่างเงี้ยมันปล่อยปละละเลยมากกว่าถ้าคุณไม่ปล่อยปละละเลยลูกผมก็ไม่ต้องเป็นแบบนี้ ไม่ต้องมา อ้างว่าเป็นผ้าปิดหน้าปิดตาอะไรมันไม่ใช่อะผมว่าไม่ใช่พี่ว่าผ้ามันหนาไหมล่ะ ก็เอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับผม ว่าเพราะว่า มันไม่อยากให้ จริงๆผมก็เสียใจผมไม่อยากให้เกิด มันไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตัวเองอะแล้ว ไม่อยากให้เป็นแบบนี้ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้อีกอะไม่อยากให้เกิดกับคนอื่นอีกอะครับ
ตำรวจว่าไงตูน
ทางผู้กำกับการสน.หนองจอกพันตำรวจเอกประเสริฐสอนแจ่มบอกว่าตอนนี้แจ้งข้อกล่าวหากับครูแอนซึ่งเป็นเจ้าของเนอร์เซอรี่ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสไว้ก่อนนะคะสอบปากคำตัวครูแอนบอกว่าวันเกิดเหตุช่วงเที่ยงเด็กทานอาหารเสร็จก็เข้านอนกลางวันกันประมาณเที่ยงครึ่งซึ่งตอนนั้นส่วนใหญ่นอนกันหมดแล้วเหลือแต่น้องกุลที่ร้องไม่ยอมนอนครูแอนอยู่คนเดียวนะคะอยู่คนเดียวแล้วพยายามเอาเด็กเล็ก20คนเข้านอนด้วยตัวคนเดียว ครูแอนบอกกับตำรวจว่าใช้มืออุ้มแล้วกอดล็อกตัวน้องกุลจากด้านหลังเพื่อพาไปนอนน้องกุลก็จะมีผ้าห่มผืนโปรดติดตัวไปด้วยตลอดตอนนั้นพาน้องเข้านอนน้องนอนคว่ำแต่ว่าหัวเนี่ยยังตะแคงอยู่ลักษณะการกอดผ้าห่มก็คือผ้าห่มปิดตั้งแต่คอจนถึงจมูกอันนี้ครูแอนบอกกับตำรวจ ตอนนั้นน้องยังร้องอยู่สักพักแต่พอครูแอนลูบหลังก็เงียบไปครูแอนก็เลยปล่อยให้น้องนอนเพราะคิดว่าน้องนอนหลับไปแล้วจากนั้นก็ไปกินข้าว พอประมาณบ่าย 2 โมงจะเรียกเด็กตื่นทุกคนตื่นหมดแต่น้องกุลยังนอนคว่ำอยู่ตัวไม่กระดุกกระดิกปากเขียวไม่หายใจก็เลยอุ้มไปหาครูหนิงที่อยู่ด้านหลังเนอร์เซอรี่จากนั้นก็พาไปส่งโรงพยาบาลและแจ้งผู้ปกครอง จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือชุดสืบสวนของสน.หนองจอกไปเก็บพยานหลักฐานคือกล้องวงจรปิด2กล้องมาตรวจสอบ ทั้ง2กล้องเนี่ยไม่มีการ์ดนะคะไม่มีการ์ดความจำแล้วก็ไม่ได้เสียบปลั๊กครูแอนบอกว่ากล้องไม่ได้ใช้มานานพอสมควรแล้วไม่ได้จ่ายเงินค่าเชื่อม Wi-Fi อินเทอร์เน็ตแต่กลับไปแจ้งกับผู้ปกครองว่ามีวงจรปิดผู้ปกครองก็คือไว้ใจ
ก็จะมีข้อหาอื่นต่อไปเพิ่มเติมจะสอบสวนกันต่อ เอ๊ะ ถ้าเกิดถูกตัดเน็ต มีเหตุแล้วจะไปเอาการ์ดออก
คือเขาบอกว่าเขาถูกตัดเน็ตเขาก็เลยดึงปลั๊กออกเพราะเขารู้อยู่แล้วว่ามัน
ปลั๊กมีเหตุผล
มีเหตุผล
แล้วการ์ดทำไมถึงไม่อยู่
แล้วมันก็ต้องรู้ตลอดอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะว่าโดนตัดเน็ตแล้วดึงปลั๊กออกอะค่ะแต่นี่บอกคุณแม่ว่ามีกล้อง
10:36 น.ท่านผู้ชมเริ่มด้วยเรื่องอย่างนี้เพราะท่านถามมาผมก็ไปหาคำตอบให้เลยต้องตามดูกันต่อสำคัญมากๆนะ เด็กตัวนิดเดียวเขาช่วยตัวเองไม่ได้หรอกครับท่านผู้ชมฮะและนี่คือหัวใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ กว่าเขาจะเลือกจะมีความจำเป็นต้องเอาไปฝากเลี้ยงใช่ไหม เขาต้องคิดอย่างดีแม่นี่ไป 2-3 ที
ไปดูให้แน่ใจอะค่ะว่ามีวงจรปิด
แล้วไปเกิดเรื่องวันแรกมันเป็นเรื่องที่ประมาทไม่ได้เป็นอันขาดจริงๆเพราะมันคือหัวใจของ